สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้มารีวิวเหรียญที่ส่งมาจากเนี่ยค่ะ น้องเขาไม่ได้แพ็คไม่ได้ห่อเลยนะคะเขาใส่กล่องมาอย่างนี้จริง ๆ ค่ะ น้องที่อันนี้ตามจากช่องแพลตฟอร์มช่องสีส้มนะคะ ช่องสีส้ม มีจดหมายน้อย มีรายการเลขที่บัญชีนะคะ เนี่ยค่ะ คุณ เรียกคุณพี่นาฏด้วยน่ารักเชียว <laughs> คุณบอยวัดหนังนะคะ จากคุณบอยวัดหนังนะคะป้านาฏได้รับเหรียญแล้วนะคะป้านาฏกำลัง คุณบอยเหรียญนี้อ่ะไม่เป็นไรนะคะ คือเหรียญที่ป้านาฏรับซื้อเขาส่งให้ดูแล้วล่ะค่ะ ส่งให้ดูทางแพลตฟอร์มสีเขียว ที่ป้านาฏบอกให้กด เพิ่มเพื่อนใต้ลิงก์ ใต้คลิปนะคะ ลิงก์ใต้คลิปนั่นแหละค่ะเขาก็ทำตามขั้นตอนนั้นนะคะ เพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วเป็นเพื่อนกันนะคะ เป็นเพื่อนกันเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปเหรียญส่งมาให้ป้านาฏดู ถามว่าป้านาฏรับไม่รับนะคะ รับเท่าไหร่ค่ะ ตามที่คุยกันตกลงกันนะคะป้านาฏรับซื้อนะคะ ซื้อราคาเท่าไหร่เหรียญไหนบ้างที่รับนะคะป้านาฏก็จะบอกเขาไปว่าเหรียญนี้นะคะ รับเท่านี้เหรียญนี้รับเท่านี้ประมาณนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วเขาก็ได้ที่อยู่ แล้วส่งเหรียญมาให้ป้านาฏตามนี้เลยค่ะ ถูกต้องทุกอย่างเลยนะคะ ส่งรูปมาให้ป้านาฏดูตีราคาก่อนนะคะ ได้ราคาแล้วก็ ตกลงสรุปว่าขายไหมราคานี้อ่ะขายก็คือขายก็ส่งเหรียญมานะคะเดี๋ยวป้านาฏ พูดแล้วป้านาฏบอกเลยนะคะ ว่าเหรียญไหนรับเท่าไหร่นะคะ ทุกท่านจะได้ดูไปพร้อมกันสักทีเดียวเลยนะคะ จะได้ เพราะส่วนมากจะถามว่า รับเหรียญเหรอรับเท่าไหร่ ซึ่งถ้าแบบถามแบบนี้ป้านาฏคิดว่าท่านก็คงไม่ได้ดูคลิปป้านาฏนะคะ ท่านไม่ได้ FC ท่านไม่ได้ติดตามป้านาฏเลยนะคะ เอาเป็นว่านะคะป้านาฏจะบอกทุกคลิปที่ป้านาฏทำคลิป เปิดรับซื้อมาว่าเหรียญไหนรับเท่าไหร่ตามนี้เลยนะคะ เริ่มจากนะคะหยิบมาปุ๊บเหรียญแรกคือเหรียญครุฑ10 บาท เหรียญครุฑ10 บาทเนี่ยค่ะ10 บาท2สีที่เราเรียกกันนะคะเหรียญครุฑ10 บาท2สีนะคะเหรียญนี้เนี่ยค่ะตามนี้เลยนะคะป้านาฏรับซื้อเหรียญละ100 บาทค่ะทุกคนนะคะเนี่ยค่ะ เหรียญครุฑ10 บาท2สีนะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยค่ะป้านาฏรับซื้อเหรียญละ100 บาทค่ะนะคะ ชัดเจนนะคะ